สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับมื้อนี้มื้อแลงนี้ นะครับมาเบิ่งว่าเฮาสิกินอีหยังครับหลังจากที่แต่ไปตลาดมื้อนี้ เลิกเรียนเย็นเนาะก็เลยว่าได้กับข้าวมานี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ รู้ว่านี่เป็นอีหยังนี่เป็นอาหารในของคนเหนือเนาะเขาเอิ้นว่าลู่ลู่ เอามาคั่วนะครับลู่คั่วปกติลู่ลู่บ้านเฮานี่เขาจะเฮ็ดสุกแล้วก็เอาเลือดสดๆใส่แต่ว่าอันนี้เขาคั่วนะครับซื้อมาจานหนึ่งนะตลาดสดรวมมิตรนั่นแหละผู้ใดอยากกินก็ลองแวะเด้อ มาผักแกมมาเนี่ยผักแกมนี่โอ้หลายอย่างเลยนี่ผักเป็นผักอยู่อยู่สวนนี่แหละครับทุกอย่างเลยนี่อันนี้ใบชะพลู ใบชะพลู ภาษาอีสานเขาเอิ้นผักอีเลิศ อืมเขาเอิ้นผักอีเลิศใบชะพลูผักอีเลิศอันนี้บักแข้งบักแข้งบักแข้ง อันนี้บักเขือบักเขือซื้อเอง มือซื้อต้นมันมาปลูกอันนี้ก็ซื้อต้นมาปลูกอันนี้เพิ่งเพิ่งสิกินมื้อนี้ครั้งแรกนี่บักเขือนี่ นะครับแล้วก็อันนี้ใบอัน มะตูมแขกนี่ สะเดามาเลมะตูมแขกมะตูมซาอุนี่ นี่เก็บมาจากข้างล่าง นี่ที่เด็ดเลยนี่ ผักติ้วผักติ้วนี่ผักติ้วมันสิออกสมๆจักหน่อย นะครับแล้วก็อันนี้ก็ เป็น ผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อย มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอาจารย์อยากฟังอาจารย์เว้าอีสาน มื้อนี้ก็สิเป็นเวอร์ชันภาคอีสานอาจารย์พิมพ์เพิ่นก็ว่า พี่อยู่กับหนูพี่ไม่ค่อยพูดอีสานเลยเดี๋ยวมื้อนี้สิเว้าอีสานตอบให้ได้เด้อ แล้วก็มีอีกอย่างนี่ครับท่านผู้ชมครับปลาทูมันปลาทูมันปลาทูมัน
ปลาทูเรา
ปลาทูเราหรือปลาทูมันปลาทูมันเด้อบ่แม่นเว้าบ่สุภาพเด้อปลาทูมัน อาจารย์พิมพ์เพิ่นชอบเพิ่นมักกินแล้วก็กินกับอันนี้ นี่ข้าวไรเบอรี่นี่ ไรเบอรี่เอามาเอามาใส่น้ำเป็นใส่น้ำร้อนเนาะ แล้วก็นี่กระติบข้าวเหนียว
กินข้าวเขา
โอ้สว่าสิได้กินสาธยายตั้งโดน นี่มาเด้อมาเด้อ นี่บอกนี่เริ่มเริ่มเลยพริกโดดนี่ สุกแล้วครับเนี่ยมันสุกเริ่มสุกแล้วอันนี้เอาเอาสีขาวมาเริ่มสุกแล้วผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็ทักเข้ามาเลยครับ นี่มาหลายครับ นี่ เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอิ้นว่าลู่ลู่ขั่ว มามามา อืมผักอีเลิศ ผักอีเลิศหรือว่าชะพลู รสชาติดีครับ ขายอยู่ตลาดสดรวมมิตร โอ้ยบ้านแมวเคยกินเนาะ อืม ไม่ต้องรอ ของคน แถววังไทรเขาทำไงนะลู่อ่ะ
ลูกเขาก็จะ มีอ่า คล้ายๆลู่เหนือนี่แหละเพียงแต่ว่าเครื่องน่าจะไม่เยอะเท่า
อืม อืมอืม
ก็เอาหมู
นี่นี่
เอาเครื่องใน
พริก
ใส่เลือด ก็
อืม
หอมเผากระเทียมเผาตะไคร้
อืมอืม ทำทำดิบ
ข่า
แล้วใส่เลือด
คั่วให้หมดค่ะพวกเครื่องอ่ะใช่คั่วหรือว่าเผาแล้วเอามาตำ
คั่ว อืม นะ คำใหญ่ๆ อืม
ใส่น้ำ
อืม อืม
น้ำอะไรน้ำกระเทียมดอง
นางกระเทียมดองมันหวานนะว่าใครมักเลย
บางคนเขาก็ไม่ใส่
ถ้าถ้าใส่บ่หลายมันแสบอยู่เนาะ
อืม
นี่เดี๋ยวลองมะเขือเนี่ยที่พี่ซื้อมาจากตลาดซื้อซื้อต้นมา
ก็ ถ้าว่ามันหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำมากใส่กระเทียมดองนะใส่ที่เป็นกระเทียม
อืม อืมเขือคืนมะเขือคืน อืม ผู้ใดอยากได้มาเอามาเก็บได้อยู่บ้านปลูกไว้สี่ต้น ต้นใหญ่ปลูกอะ ผักติ๋วมันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆเล็กน้อยเปรี้ยวน้ำ บางสีมัน มันลู่ ลู่หมูเนี่ยคันลู่ลู่นี่ต้องเป็นหมู
ปลาเนี่ย ปลาทอดเนี่ยต้อง ต้องทอดหอมกระเทียมทอด
อืม
ตะไคร้ข่าแล้วก็ พริกพริกแห้งด้วยค่ะทอดไปด้วยกัน
อืม ลืม ลืมหั่นพริก
ข่าตะไคร้ด้วยถ้ามี
อืม อืม
คั่วไปด้วยกันทอดไปด้วยกันจะอร่อย
ปลาทูมัน ปลาทูมันนี่ก็สิมีมื้อนี้ก็สิ ทอด ไอ้หอมกระเทียม ผักชี หั่นสดแล้วก็บักนาว มื้อนี้สิเป็นเวอร์ชันภาคอีสานเด้อ
วันนี้หมดแรงเลยกินข้าวต้ม
อืมหมดแรงข้าวต้ม อืม ฟังเพลงไปพร้อมอาจารย์เพิ่มเพิ่นเปิดเพลงให้ อืมสะเดามาเล เด้อเขาเอิ้นว่าเนี่ยสะเดามาเล นะมะตูมแขกมะตูมซาอุ อยู่ในคลิปคนก่อนก็สิบอกให้ฟังว่ามันที่มาที่ไปจั่งใดเพิ่นว่า
อร่อยอร่อย
อืมแซ่บกินกับลาบสุดยอดเลย
ผักติ้วก็อร่อย
อันนี้มันสิบ่เปรี้ยวส่ำผักติ้ว ผักติ้วเปรี้ยวกว่า ปลูกขึ้นง่ายเอากิ่งมันไปชำมันก็ขึ้น
กินได้ เอ้ยทำไมเหมือนมันดิบล่ะ
อืมสุกกว่าแล้ว เนื้อหวาน กินได้ แล้วนั่นเขาทำอร่อยมาก
ไม่เอา ท้องไม่ค่อยดี
อืม ข้าวเหนียว
ไม่ไว้ใจท้องตัวเอง เอาไว้ก่อน ต่อให้อยากกินก็
เมื่อวานก็ไปใส่
<laughs>
ไปใส่ซิดคนละเครื่องมา
อือฮึ
ได้ข้าวเหนียวมาถัง ข้าวเหนียวถังละสามร้อยเท่าไหร่ก็ อืม
สามร้อยสี่สิบป่ะ
สามร้อยสามสิบหรือสี่สิบน่ะ มีหลายราคาเนาะ
ใช่
กินผักบ่ทันครบเลย แข้งแซ่บ
ถ้าลาบครูครู ครูพีจะกินรสไม่จัด แต่ครูพิมพ์จะกินรสจัดถ้าลาบนี่ครูพิมพ์ต้องให้เปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็เผ็ด
อืม เปรี้ยวเลย อืม
ถึงจะอร่อย แต่ครูพีเป็นคนอีสานเนาะคนอีสานจะไม่ค่อยเปรี้ยวใช่ไหมจะไม่ค่อยกินเปรี้ยวอ่าใช่
อืม อืม เขากินขม
เอาครู
เขาอยู่บ่ใส่บักนาวเลยลาบอ่ะ
<laughs> บ้านหนูไม่กินบ้านหนูไม่กินขมจะกินเปรี้ยวคนบ้านไหนกิน
อืม
เปรี้ยวก็จะไม่ค่อยกินขมเนาะถ้ากินขมจะไม่ค่อยกินเปรี้ยว
อืม ขมตายไม่เอาเรื่องเขาว่า นี่นี่นี่เอานี่ใส่พริกโดดเนี่ยโอ้สุดยอดเลย พริกโดดผู้ใดอยากได้พันมันก็มาเด้อ แดงเต็มต้นเลย
อร่อย
อืม อืม
อืมเสียง กัดอร่อยมาก
มันจะไม่เผ็ดเท่ากับพริกเขียวนะ
เนี่ยมันอร่อยมันอร่อยมันหอมหอมด้วย
พริกขาวอะ อืม
เหมาะสำหรับกินสด
แล้วมันในเบาอีสาน เดี๋ยวให้อาจารย์พิมพ์แปลให้ฟัง
อืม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 
เพราะว่า
ไปได้
เพราะว่าเคยไป
ไปอยู่อีสานมาโดนละ
เคยไปบรรจุอยู่ไอ้ชัยภูมิ ภักดีชุมพลเนี่ย บรรจุครั้งแรกเป็นข้าราชการเนี่ย ชัยภูมิ ชัยภูมิเสร็จก็ไป ห้องหาด
สระแก้วค่ะ
สระแก้วสระแก้วมิตรอีสานมา ไปเจอเขมรเจออีสานโอ้เพียบเลย ขึ้นรถบัสมา ทหารกักด่านไล่ลงเต็มเลย เขมร <laughs> คำคำโอโอพนะเพิ่นว่า ช่องนึงเพิ่นว่าเอ้ากินคำโอโอ
คิดถึงเนาะ
อืม
ว่างๆก็ ถ้ามีโอกาส ก็แวะไปหาไปเที่ยว
สระแก้วปราจีน แล้วมาทางอรัญก็ มาบุรีรัมย์เลย ติดกัน
คลองหาดแล้วก็ไปจันทร์
อืม ตอนเราขึ้นรถไปได้กินแต่ไอ้
ทุเรียน
ทุเรียน
<laughs>
อือหือ อืม
คือรถเมล์ไง
อืม
รถเมล์
รถเมล์ได้กินแต่ทุเรียนโอ้โห
เราขึ้นรถเมล์หน้าโรงเรียนเอ๊ะทำไมจอดกลางทางไง
รถแอร์ อืม
สักพักนึงมีคนวิ่งขึ้นรถตับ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 ยี่สิบสามสิบคนเนี่ย
ขึ้นจากป่ามัน
<laughs> ออกจากป่ามัน เสร็จแล้วไปพอถึงด่านถึงด่านของของ
โดนไล่ลงหมดเลย
วังสมบูรณ์ไง
อันนี้เล่าเล่าอดีตให้ฟัง ว่ามันเจ้าของโดนไล่ลงในเขมร เขมรมันลักลอบเข้าเมือง
ตอนอยู่ คลองหาด ตอนตอนอยู่คลองหาดก็ประสบการณ์ ที่ดีมากเลยมิตรภาพที่ดีอีกต่างหาก
สุดยอด
ทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนแบบโอ้ยดีมากเลยค่ะมีความสุข อยู่ที่ชัยภูมิก็เหมือนกันเนาะเพื่อนบรรจุรุ่นเดียวกันรอบแรกโอ้ยคิดถึงพูดแล้วก็คิดถึง
โชคดีเราคนดีเราไปอยู่ไหนก็มีแต่คนรัก อืม
อะไรนะพูดแล้วอยากให้ <laughs> ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนกินไปก่อนครูพี ครูพิมอิ่มแล้วนะเกลี้ยงเลยนี่
อืม หมดแล้ว
หมดแล้ว ข้าวต้มกับ
สองคนตายายนี่กินข้าวน้อยไปร้านไหนแม่ค้าบ่น
ปลาทู
บอกกับข้าวหนูไม่อร่อยเลยที่ไหนได้เรากินน้อย
เป็นคนกินกับน้อยมาแต่ไหนแต่ไรด้วยค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่บอกให้เขาเอาเส้นนิดเดียว
กินกับก็น้อยกินข้าวก็น้อย
แม่ค้างงเลย อืม มะตูมแขก
อร่อย
ผู้ใดอยากลองมาเก็บเอาเลยอยู่บ้าน
ผักแพรวก็อร่อยวันนี้ไม่มีใช่ป่ะผักแพรวไม่ได้เก็บมา
อือหือ ลืม
โอ้ยแค่นี้ก็เยอะกินไม่ทันแล้วเอาแพรวเอาไว้วันหลัง
ลืมผักแพรวกับผัก อืม
เยอะเกิน
แต่แน่
<laughs>
อืม อ่ะนี่คำนี้ก็ปิดคลิปละ อิ่มละ เดี๋ยวจะละแหน่เขาก็ให้มาอยู่
มาเด้อมากินข้าวนำ
ขอน้ำกัน
นำกัน
เขือ ต้องห่วงหรอกผักบ้านเฮามันเป็นผัก ผักปลอดสารพิษทั้งนั้น นะ ปลอดว่าปลอดกระเบื้องใบ มันมีแต่แมง กินต่อจากแมงนั่นใบตีผักติ้วอ่ะ ผักติ้วปกติมันธรรมชาติมันขึ้นตามป่า ตอนยุคกาฬสินธุ์เนี่ย พ่อ พ่อหนาแรงไฟมันใหม่เนี่ย ไฟใหม่ป่าใหม่ป่าปุ๊บ ฝนตกมาก แตกขึ้นมันไปเก็บ
อืม
เก็บกับไอ้แม่ กับแป๊บ
หนูไม่รู้หรอกว่ามันกินได้อะมารู้ตอนครูพีกินนี่แหละ
อืม
ที่บ้านเยอะ
มีผักติ้วขนเนี่ย
ใช่มีผักติ้วคนกับผักติ้วธรรมดา
ผักติ้วขนกินบ่ได้ เราสังเกตง่ายๆผักติ้วขนมันก็มีขน
อืม หลังใบ
อืม อันละ แซ่บ บ่เฮ็ดเผ็ดนะเฮาก็เอา พริกมากินกับเอา ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ อ่าพามากิน นี่แหละเกือบเกือบหมดแล้ว ลูก ลูกคนเหนือเพราะว่า ของร้านเนี่ย ข้องน้ำไหลของคนเหนือหลายผมเป็นคนกาฬสินธุ์มาอยู่นี่อาหารการกินก็คล้ายๆกัน คนอีสานกับคนเหนือเนี่ยมักกินก้อยขมต้มแซ่บคือกัน มาอยู่ถือหม่อง เนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตาม ครับก็ ยังหัวเราะเด้ทุกราย
ยังไม่ได้หัวเราะอะไรแค่มองเฉย
ครูพิมพ์ว่า อ่าให้บอกภาษาอีสานแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นว่า อยากให้อาจารย์กินข้าวเว้าเป็นภาษาอีสานเป็นตาแซ่บนะ เอากะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะสำหรับการติดตาม นะครับเดี๋ยวมื้อหลังสิเป็นเมนูหยังก็สิ พาไปเบิ่งตามวางโปรแกรมไว้นะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยยอด ยอดผู้ติดตามครบสามร้อยตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองสาม คนนี่แหละสิครบสามร้อยแล้วเดี๋ยวก็สิพาไปกินลาบร้านละเอียด เดี๋ยวผู้ใดอยากให้ไปรีวิวหยังไปเที่ยวพาไปกินไปเที่ยวไสกะ กะบอกมาเดี๋ยวสิพาไปนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องครับใครที่ชอบแคคตัส นะครับก็ช่องพิมรดาสามหกห้า P H I M L A D A สามหกห้าแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยนำก็ได้มันจะขึ้นอยู่พิมรดาสามหกห้านั่นแหละเป็นแคคตัสผู้ใดมัก แคคตัสมักกระบองเพชรก็เข้าไปติดตามกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสองช่องช่องพิมรดาเป็นแคคตัสเด้อ พิมพ์ระดาสามหกห้าแล้วก็ช่องอธิภัทร นนทภาอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ใบมะกรูดครับโอเคครับครูพิมพ์ฝากช่องหน่อยครับมีช่องอะไรนะครูพิมพ์
ช่องพิมรดาสามหกห้าค่ะ
พิมพ์ระดา
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด ติดตามไว้เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และก็ถ้าสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะทำให้ท่าน
จริงๆ
ได้รับชมเมื่อเราอัพคลิปวิดีโอขึ้นมาใหม่ ท่านจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ
นี่ สัญญากับท่านผู้ชมมาโอ้ยเสียงลูก <laughs> เสียงลูกอ่อนพอกับแม่กินข้าว
<laughs> ค่ะ แล้วก็
สัญญากับท่านผู้ชมว่าคันครบสามร้อยครูพิมพ์สิออกกล้องกินข้าวน้ำกันปะนะ
อ่า บอกค่ะ
<laughs>
แล้วก็ทางช่องเราทั้งสองคนนะคะก็บางครั้งจะลง
อ่า ลงอย่างแน่
ลง อ่า
มีน้องแมวเหมียว
อ่า ใช่ค่ะแมว
มีอะทำอาหารทำสวนการเกษตรอินทรีย์
ใช่ ใช่
ครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวอย่าลืมครบสามร้อยแล้วล่ะอีกพรุ่งนี้ก็ครบละเดี๋ยวครูพิมพ์จะออกกล้องพาไปกินซอยจุกันครับสวัสดีครับ เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมปิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอ้อมไปปิดเอง